สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Poona USA มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นบ่ายของวันพุธแล้วนะคะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาเก็บกระถินค่ะ นี่กระถินเยอะมาก นี่ทุกคน เราก็เลยเสียดายทุกคนค่ะมาเก็บกระถินแล้วเราก็จะไปปอกปอกเอาเมล็ดแล้วก็ไปแช่แข็งนะคะ เพราะว่า ปกตินะปูนาไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อมาเก็บแล้วทีนี้เขาก็จะเอ่อแก่นะคะ ดูสิแก่เต็มไปหมดเลยเสียดาย เออ ก็เลยเสียดายก็เลยอืม เอา เก็บกระถินไปปอกกันดีกว่าเนี่ยมาพี่ทุกคน เดี๋ยวปูนาจะพาทุกคนมาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเก็บตรงมุมนี้เนี่ยนี่นี่ตรงนี้ดูสิ แล้วกระถินนะดกมากทุกคนดกแบบ เป็นพวงเป็นพวงเนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวจะให้ดูนะพวงเนี้ย นี่พวงเดียวนี่ทุกคน ดกจริงๆนะคะ ดูสิ นี่กำลังแก่พอแกะพอดีเลยเนี่ย ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะโยน โยนไว้ตรงที่โคนต้นนะคะ เพราะว่า ให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ นี่อย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วเขาก็จะร่วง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 ออกมาเต็มนะคะ ปลูกง่ายมากทุกคนค่ะ ได้ตะกร้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่มีตากล้อง ไม่มีตากล้องช่วยนะคะไม่เป็นไรเราก็ตั้งกล้องเอา ไป ไม่กลับแล้วนะบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คง ในใน มน นา พี่น้องไปเอาซ้อนบักกะถินพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย บางทีพี่น้องดกหลายไปพี่น้อง ดกโพดดกโพบักกะถิน แล้วก็มีแต่พวงใหญ่ๆเด้อค่ะบางทีนะ มันซ้อนบ่คะ บักกะถินข่อยเนี่ย ต้องใส่ชุดเอ่อกันแดดแบบนี้นะพี่น้องเพราะอากาศมันร้อนมาก ร้อนตับแลบนะคะ ถ้าไม่งั้นเราดำ ดำแบบถาวรค่ะดำดำแบบไม่ไม่ไม่กลับเลยนะ เพราะอากาศมันร้อนมาก ดำแบบขู่ไม่กลับเลยจะบอกให้ดำจริงๆเพราะอากาศร้อน โอเค นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะทำ ไปทำการปอก อันนี้เอาไว้เอาไว้กิน ส่วนไอ้ที่เหลือนั่นเดี๋ยวเราเอาไว้กิน โอเค เราได้กระถินแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ ได้กระถินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ปอกกระถินกันค่ะ มา ตอนนี้เราก็ได้เวลามาปอกกระถินกันแล้วนะคะ อุ้ยต้องใช้เวลานานเลยนะทุกคนเนี่ย ดูสิกระถินตะกร้าบล่อมเลย เราจะมีความอดทนขนาดไหนมา มาช่วยกันปอกแต่ปอกง่ายมาก เราเอ่อแค่เปิดอย่างนี้นะ อืม ดูสิ แค่เปิดกระถินออกมาเนี่ยเขาวิ่งกันมา เรียงๆกันไปเลยนะทุกคนดูสิ ปอกง่ายมากอ่ะ เออได้ยินแต่พี่ต่อยแกบอกว่าแกชอบปลูกปอกกระถิน เพราะว่ามันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันแกบอกมันผ่อนคลาย เออจริงด้วยทุกคนดูสิ ดูนะ มันปอกง่ายมากเลยอ่ะ มาลืมเปิดไฟ เปิดไฟซะหน่อยสิ เปิดไฟไม่ได้ เปิดไฟแล้วหน้า หน้า หน้าแบบเหลือง แสงไฟ ทุกคนเป็นไหม เจออากาศร้อนๆแบบนี้ง่วงนอนค่ะ ง่วงนอนมากเลยเนี่ย เออ ปอกง่ายมากเลยทุกคน มาขอนั่งปอกกระถิน หาเก้าอี้มานั่งแล้วเราก็จะปอกกระถินกันนะคะ เออ มันผ่อนคลายเนาะเนี่ยเนาะ ผ่อนคลายมากเลย มันอาจจะใช้เวลาเป็น เป็นชั่วโมงนะ อาจจะเกินหรือทั้งวันเลยนะวันนี้กระถินตะกร้านี่มันเยอะมากอะทุกคนค่ะ เยอะจริงๆ โอ้ยอยากเอาไปให้คนเพื่อนๆนะคะ แต่ว่า เพื่อนแต่ละคนก็อยู่ไกลอยู่ไกลทุกคนค่ะ อยู่ไกลกันทุกคนเลย <laughs> อยู่ขับรถบางทีเป็นชั่วโมงขึ้นนะ เพื่อนคนไทยที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็ไม่มีนะคะ ส่วนมากก็อยู่กันคนละเมือง ดูทุกคนปอกง่ายมากปอกง่ายมาก สแกมเมอร์เยอะมากทุกคน วันนี้นะสแกมเมอร์โทรเข้ามาน่าจะเป็นสิบสิบครั้งละ สแกมเมอร์เยอะจริงๆ แล้วส่วนมากไม่ใช่เบอร์ที่นี่นะคะมันเป็นเบอร์ต่างต่างประเทศ เวลาเราเช็ค รหัสแล้ว มันไม่ใช่เบอร์ที่นี่นะคะเป็นเบอร์ต่างประเทศ ไม่รู้เขาได้เบอร์เรามาจากไหนนะคะโน่นประเทศ ส่วนมากจะมาจากแถว แถวแคนาดาเยอะ แถวทางเอเชียเราก็ มีเป็นบางครั้งยุโรปก็นิดหน่อยแต่แคนาดานี่เยอะมากเยอะจริงๆ โอ้โหทุกคนสนุกมากเลยอ่ะเออ มันปอกไม่ยากเลยอ่ะ โอ้ดูสิ อืมมันสนุกนะเนี่ย ส่วนมากปูนาจะปล่อยให้กระถินแห้งนะพี่ทุกคนค่ะเพราะว่าเรากินไม่ทันเราก็จะปล่อยเขาแห้ง คาต้น แก่แห้งคาต้นเพราะว่า เอ่อ มันกินคนเดียวไม่ทันนะทุกคนบางทีเอาไปแจกที่วัดแจกที่วัดมั่งที่วัดก็ พระถ้าไม่ปอกให้ท่านท่านก็ไม่ฉันเพราะว่าท่านจะมานั่งปอกกฐินมันก็กระไรอยู่ เราต้องปอกให้ท่าน แล้วบางครั้งอ่ะ คนอื่นเขาก็มีมีกิน กฐินนะ เราเอาส่วนมากก็เอาไปที่วัดแหละทุกคนค่ะไปเอาไปให้แจกให้เพื่อนๆที่วัดพี่ๆป้าๆที่วัดกัน ว่าถ้าจะให้ปูนากินคนเดียวปูนากินไม่ทันค่ะมันเยอะ เยอะมาก แต่สนุกนะเนี่ยปอกกฐินเนี่ยเออ ตอนแรกปูนาก็คิดว่า พี่ต่อยทำไมแกขยันปอกอย่างแกบอกแกแกชอบปอกกฐินแกนั่งปอกกฐินแกบอก อืม เดี๋ยวต้องไปหาถาด ไอ้อันนี้มันมันสูงไปไอ้ไอ้ที่ที่รองนี่สูงไปเวลาเรายกมือนานๆแล้วปวดปวดแขนเดี๋ยวต้องเอาถาด ถาดเตี้ยๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเนี่ยปูนาก็จะนั่งปอกอย่างนี้นะคะเดี๋ยวปอกเสร็จเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ทุกคนนี่กระถินปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เยอะมากดูสิ น่าจะประมาณสามกิโลนะกระถินเนี่ยเยอะจริงๆนี่เห็นไหมคะ หนักมากเลยอ่ะน่าจะได้นะประมาณนี้ประมาณสามกิโลน่าจะได้เพราะหนักมากนะคะดูสินี่โอ้โห ดู นี่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำกระถินเนี่ย มาใส่ กระมังตรงนี้แล้วเราจะเอาไปล้าง ล้างทำความสะอาดก่อน และหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขา แห้ง แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ใส่เป็นถุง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 ไว้ นี่ทุกคนดูสิเยอะมาก โหยทุกคนเยอะมาก ดูสิโอ้โห เยอะจริงๆนี่ส่วนอันนี้เราก็จะเอาไปโยนใส่สวนค่ะ เอาไปคลุมพวกต้นมงต้นไม้นะคะมีประโยชน์นะคะของพวกนี้ เอาไป คลุมโคลนของต้นไม้ค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยปอกไปคุยไปนะคะ ภารกิจปอกกระถินก็เสร็จเรียบร้อยโอ้ยเสียดายนี่ต้องเอาซะหน่อยนี่มือเล็บมือดำเลยปอกกระถินทุกคน ไม่ใช่ว่าเล็บมือดำเลยไอ้เวลาเราแกะเอากับไอ้ไอ้แกะเนี่ยกระถินนี่ไอ้เขียวๆเขาก็จะเข้าไปที่เล็บ นี่ทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุงแล้วก็จะไปนำไปแช่ตู้เย็น ใส่ถุงแบบนี้นะคะใส่ถุงใส่ถุง